เก็บเก็บ
ใช่กูปะ
เก็บเก็บ
อ่ะแปะแปะอ่ะแปะอยากให้แปะหันมาหันมา ไอ้กูหันมา
อยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอากระมังไปคืนนางฟ้าก่อน
โอ้โหมีคนป่วยหนึ่งคน
ไปกันเถอะ
เป็นไงบ้างลูก เดี๋ยวตอนเย็นไปหาหมอกันนะ
น้อง
อ้าว
ไม่ไปไม่ไป
ตัวร้อนเปล่า
ไม่ร้อน
ตัวไม่ร้อนเก๋ขอจับคอหน่อยได้ไหมครับ ไหนตัวร้อนเปล่าขอ
ไม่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 
ขอจับคอหน่อย ดุไหมอ่ะ เป็นห่วงอะเนี่ย
มาออกไปข้างนอกมาแม่ขอเช็ดหน่อย
โอ้โห
เต๊ะเต๊ะ
หึ
เต๊ะ
ตีอะไรตีอะไร
ตีตีให้ตี
จะตีเก๋ได้ยังไงแล้วเก๋รักนะเนี่ย
ให้แม่เช็ดหน่อยไปข้างนอกมาอยู่เฉย
หืม อ้าวกู๊ด เก๋ไม่ได้เป็นคนผิดนะกู๊ดเป็นคนวิ่งเล่นน้ำฝนเองนะ ดูที่โทษเก๋ซะงั้น
อยู่ที่เมื่อกี้หมดอ้าวลงหมดแล้ว
ไม่เป็นไรแล้วนะลูกน้อง ตัวอุ่นบ้างไหนจับจับหน่อยนะโอ้ตัวไม่ตัวไม่ร้อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นไปหาหมออีกนิดหน่อยนะ
ไม
น้อง
่
อ๋อ โอ้ ไม่ไปเหรอโอเคโอเคนอนพักนะอยู่บ้านเนาะโอเคไหมเดี๋ยวก็หายใช่ไหม ใช่ปะเดี๋ยวก็หายเนาะอยู่บ้านก็หายได้ใช่ไหมเอ๊ะไหนตีมือหน่อยที่มีแรงตีมือเปล่าโอ้เก่งมากมืออุ่นเลยลูก
มาขอบด้วย อ่ะยกมือยกมือยกมือ ยกมือด้วยสิ
โอ้โหเท่เลย โอ้เดินได้ด้วยเดินได้ด้วย เออไปเตะมันนี่ตรงนี้เดินไปหาตรงนี้เดินไปหา ฮักเดินไปหาลูก ชอบเปล่า โอ้ โอ้โห นะงวดนี้อีแม่โดนเก้าศูนย์สามนะ แจ๋ว อุ้ย อุ้ย โอ้โห ลืมลำมากเลย เต้นได้เปล่าทำได้เปล่าทำได้อย่างตัวสองตัวเปล่าโอ้เดินคู่กันด้วยเดินคู่กันด้วย <laughs> โชโชโช <laughs> โอ้วิ่งรอบมีแรงแล้วเหรอลูก โอ้มีแรงแล้ว โอ้ โอ้วิ่งแล้ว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 คนเก่ง คนเก่งวิ่งแล้ว